ภะคะวะโต
อาโรวาคาตุ
อะระหะโต
อะระหะโต อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ร้อนร้อน
ไม่ใช่ฉันแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ มองข้างหลังฉัน อ่า ตรงจันแล้วก็ตรงจันตรงจัน
ต้นจาม
ตรงจันอ่ะ
ต้นจามจุลียักษ์
อ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณค่ะอ่ะ ตรงจันจุลียะแล้วก็ใหญ่มาก
ต้นกล้ามปูยักษ์
น่ารักมาก 呀呀呀呀呀呀！那个几比啊？几比啊？หนึ่งร้อยปีใช่ไหม
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบปีโอเคขอบคุณค่ะ
ไหว้สาไหว้สา
อ๋อไหว้สามีเออมีฮะ
ใช่ค่ะไปไปตรงนี้ไปเดี๋ยวหนูพาไปไหม
อ๋อโอเคโอเคไหว้ไหว้ ไหว้สาไหว้สา ไหว้สาชุริยา โอ้ 呦呦呦哦啊哇哦哦เอ๊ะเอ๊ะกลับมา
ก็รวมกัน
เออแล้วก็ไตอ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ร้อน
อ่ะไม่ใช่ฉันแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าแขนยาวไม่ร้อน
อ่ะ ไม่เป็นไรฉันเอาไม่
ไหว้ไหว้เลยค่ะ
อ๋อ
นะโมตัสสะค่ะ
นะโมตัสสะ
ตรงนี้เลยค่ะภะคะวะโต
อ๋อนะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโตอ๋อนะโมตัสสะค่ะสะคะวะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สานาสัมมุตหะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
กิตตะ
กิตะ
จิตัง
กิกิตังอ๋อใช่ไหม
แม่นางจามจุรียักษ์
อ่ะแม่นางจาตุริยะไม่มีอ่ะอ๋อ
เอาปักไว้ตรงนั้นเลยค่ะระวัง ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ร้อน
เดี๋ยว มาสัมพุทธัสสะ
อาสามาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระวะคะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเอาดอกไม้ไว้ตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะมีข้าวมั้ย
มีค่ะเดี๋ยวพาไป
แล้วก็เท่าไหร่คะอ่ะแล้วก็เท่าไหร่คะ
นะคะ
แล้วก็เท่าไหร่คะแล้วก็พี่คะให้ฉันดูมีเปรี้ยวเปรี้ยวมีมีเปรี้ยวเอ๋ออันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
哎呀
คนไทยไม่รับหรอก คนไทยใจดี
หมา หมานี่ dog หมา มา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 เหมือนกับภาษาไทยตอนนี้ฝนเนี่ย ฉันชอบสถานที่ปลาเที่ยวปลาเที่ยวอันนี้ฉันมาเออเล
ไปลูกไป มาเข้าบ้านก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้อ๋อฝนเนี่ย
ไปก่อนลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะฝนตัวแล้วฝนฝนตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวมาสองคนแค่เนี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวไปส่งก็ได้ เดี๋ยวไปส่ง
เออเดี๋ยวไปส่งอ่ะจบ
ไม่ไกลมาก
เดี๋ยวไปส่ง
อ๋อ
ไม่เอาอะไร เดี๋ยวไปส่งเขียนก็ไม่ได้
ไอ้ยัง คนใจดีคนใจดีมากผมชอบคนใจดีมาก
รอรอตรงเนี้ยเดี๋ยวไปส่ง
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะพี่ค่ะว้า
เดี๋ยวเพื่อวันไหนหนูไปช่วยน่ะ
อ๋อใช่ใช่น่ะ金คนจริง
กิโลเมตร
อ่าพี่ค่ะคนใจดีมากฉันดีใจมากอันนี้อ่า
จำได้
นี่ไงเพราะว่าแบบเราไม่ส่ง
ต้องไป
ใช่ไหม
อ่ะอ่ะขันเหนียวขันเหนียว
นี่
อ๋อนี่นี่
อ่ะใช่ใช่ใช่
จำได้
เดี๋ยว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 พี่ค่ะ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 
โอ้ย
พี่ค่ะพี่ค่ะพี่ค่ะ
no no
ไม่ไม่
ไม่
พี่ค่ะ
ไม่ไม่
ต้องไม่ no no
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
ไม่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 
ไม่เอาค่ะ
นั่งฉัน
พี่มาส่ง
นั่งฉันฉัน
พี่มาส่งเฉย
ไม่เอาไม่เอาไปส่งไปส่ง
ฉัน ฉัน
ๆพี่มาส่ง
แล้วก็
พี่มาส่ง
ลงลงลงเถอะ
ทุกคนทุกคนใจดีมาก
อ่าอ่าไป
อ่าอ่าไปค่ะ
ก็เอ่อที่พาฉันเอ่อที่พาฉันกลับบ้าน
อ่าอ่า
อ่าอ่าฉันแล้วก็พี่ค่ะ
ไม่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 เอาไม่เอา
ที่นี่ไม่เป็นไรอ่าแล้วก็อ่าแล้วก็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 ฉันรู้ฉันรู้แล้วก็
ไม่เอาไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้
哎呀哎呀哎呀
คนไทยไม่รับหรอกคนไทยใจดี
ฉัน ทุกคน ใจดีมาก
no no
ใช่ใช่อ่าอ่า
แล้วก็ ฉันไม่รู้
อ่าไม่เป็นไร
ฉันเนี่ย ฉันไม่รู้เวทีเสด็จเอ่อ
เออ
ฉันไม่รู้เวทีฉันไม่รู้เวทีเสด็จ
คนไทยเขาไม่รับคนไทยไม่รับคนไทย
เอ่อ ควัน ควันรู้เสือ
โอ้โห
ควันรู้เสือควันรู้เสือของฉัน
เก็บไปเถอะเก็บไป
อ่ะไปไปไป
哎呀ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ哎呀啊那个那个 那个
อ่าอ่าอ่า
no no no
哦哟哦哟轮
อืม
轮
รถข้างหลังแม่
ไม่ใช่
บ๊ายบาย
มามาสู้สู้นะสู้สู้นะพี่ค่ะสู้สู้นะพี่ค่ะสู้สู้นะ
ไม่ไม่
สู้สู้นะสู้สู้นะ
คนไทยเขาไม่รับหรอก
ฉันรู้ฉันรู้
ค่ะเร็วๆเราจะไป
ไม่เอา
สู้สู้นะพี่ค่ะพี่ไม่มานี่แล้วไหม
แล้วค่ะ